สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปทีเด็ดเป็นคลิปประกอบที่น่ารักน่ารักของพ่อค้าทุเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพัทยาชื่อว่าร้านเซ็นทุเรียนนั่นเองครับสวัสดีนะครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเฮียเซนแล้วก็ซอแพนด้วยนะครับที่ให้ผมได้ไปถ่ายทำวันนั้นนะครับก็เกิดกระแสปรากฏการณ์นะครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาพอดิบพอดีซึ่งจริงๆแล้วร้านแห่งนี้ก็มีทัวร์จีนมาลงอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งมาครั้งแรกก็โดน เลยนะครับนี่คือต้นคลิปที่จะเขียนในวันนี้นะครับโดนนี้หมายถึงว่าโดนเซอร์ไพรส์ด้วยทุเรียนคุณภาพของร้าน ซึ่งขายในราคาถูกให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งถูกใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งพร้อมๆกันนะครับก็มีพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนนะครับที่รู้จักกันเขาก็ชื่นชมมาในคลิปนี้ผมก็เลยต้องเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กับทุกท่านได้ชมนะครับถึงหัวอกหัวใจของพ่อค้านะครับในการค้าขายนี่คือ คนที่ถูกชื่นชมในชั่วโมงนี้นะครับว่าเขาขายทุเรียนถูกอันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับก็ต้องขอบคุณเฮียเซนแล้วก็ซอแพนด้วยนะครับขอให้ค้าขายร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเหนืออื่นสิ่งใดครับวันนี้ ประเทศไทยของเรานะครับกำลังจะมี เหตุการณ์ซึ่งให้นักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ประเทศอื่นๆได้เข้ามาเที่ยวนะครับ โดยการไม่ต้องทำวีซ่านะครับ ไม่นานมานี้นะครับครม.ไฟเขียวฟรีวีซ่านะครับเปิดรับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ประเทศคาซัคสถานนะครับหวังเม็ดเงินเข้าประเทศครม.เห็นชอบนะครับเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนด้วยมาตรการฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวสองประเทศคือจีนและก็คาซัคสถานนะครับ สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่านะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นระยะเวลา ห้า เดือนซึ่ง ครอบคลุมช่วงเอ่อเป็นช่วงวันหยุดยาวสำคัญของตลาดจีนสองช่วงได้แก่วันชาติของจีนนะครับอันนี้ก็มีครม.เขาก็ไฟเขียวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะทั้งนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่นักท่องเที่ยวเข้ามาผมอยากให้เข้ามาแล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับยิ่งช่วงที่มีทุเรียนออกในช่วงของปีหน้าเนี่ยก็จะตรงกันพอดีนะครับอาจจะพอดีนะแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวทัวร์อาจจะไปลงที่ระยองหรือชลบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับอาจจะเข้ามากรุงเทพชานเมืองนะครับแวะตลาดใหญ่ๆ ทัวร์ไปลงสักทีนะครับพ่อค้าแม่ค้าจะได้ ชื่นใจกันนะครับอันนี้ก็หลีกเลี่ยงดราม่าไปนะครับจะไปว่าพี่น้องชาวจีนเขานะครับส่วนที่ดีเขาก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งออกเป็นสอง สองทางนะครับอันที่ดีก็ดีอันที่ไม่ดีเราก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะครับเป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเรานะครับหวังว่าทุเรียนเราจะขายดีซึ่งชาวจีนเนี่ยเขาชอบทุเรียนมากๆนะครับผมไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อเห็นทัวร์จีนลงมาซื้อทุเรียนพ่อค้าแม่ค้าผมเองก็ดีใจนะครับชื่นใจด้วยเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าของเราจะได้ขายทุเรียนกันนะครับหรือก็ทัวร์จีนไปที่จันทบุรีเลยไปที่แหล่งขายเลยนะครับอันนี้ก็จะคึกคักกันเลยทีเดียว หรือเลยไปทางด้านระยองก็อาจจะแวะไปที่ร้านเจ๊ฝนนะครับมีที่จอดรถทัวร์นะครับหลายร้านไปลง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 ไปให้เยอะๆเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าจะได้ค้าขายกันดีๆในช่วงของปีหน้านี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับร้านทุเรียนพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะครับทั้งนี้เเขาบอกว่าอยู่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้ประมาณสามสิบวันนะครับมีแค่หนังสือเดินทางอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องขอวีซ่านะครับทางด้านนางสาวถาปณีนะครับเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าราชการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน คนเข้ามาในประเทศไทยนะครับตั้งไว้ประมาณห้าล้านคนเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยของการท่องเที่ยวนะครับก็จะดีขึ้นก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเรานะครับทางด้านนี้นะครับเมื่อเร็วๆนี้ผมก็ดูโปรโมชั่นนะครับติดตามร้านเซ็นทุเรียนนะครับบ้านเซ็นทุเรียนเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นจัดให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ สามกล่องสี่ร้อยล่าสุดเห็นกล่องละสองร้อยนะครับซื้อสองแถมหนึ่งนะครับเป็นโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวและก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับอยากจะเดินทางไปให้กำลังใจเฮียก็แวะไปได้เลยนะครับที่บ้านเซ็นทุเรียน เข้าไปดูใน Facebook นะครับ ปักหมุดเข้าไปได้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะเดินทางไปถูกอ่ะนะครับและก็ฝาก เป็นกำลังใจให้กับเฮียนะครับทางด้านพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนร้านอื่นๆที่เขาได้ดูคลิปนะครับได้พบปะกันเขาก็ขอชื่นชมนะครับทางด้านเฮียนะครับเป็นเรื่องของ การค้าขายนะครับก็ชื่นชมเฮียนะครับก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยกันไปนะครับผมเอง yutthapong Chanal ก็นำบรรยากาศตรงนี้มาให้ดูว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาวันแรกก็โดนเลยนะครับโดนเซอร์ไพรส์ด้วยทุเรียนดีๆของพ่อแม่พี่น้องคนไทยเรารอต้อนรับชาวจีนอยู่แล้วนะครับ เขาไม่ได้ ไอ้นี่กันเขาเพียงแต่อยากจะให้คนจีนไม่ว่าจะคนจีนนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปแวะเขาก็พร้อมที่จะ อยากจะให้ทานของดีๆซื้อของดีๆกลับไปอยู่แล้วนะครับคนไทย ไว้ใจกันนะครับขอให้ร้านเซ็นทุเรียนค้าขายร่ำรวยมีโอกาสผมจะไปหานะครับเฮียนะครับแล้วก็ขอบคุณเฮียด้วยนะครับที่ ให้ถ่ายทำแล้วก็ ช่วยๆกันนะครับผมจะเดินทางไป ทุกที่แล้วก็จะนำมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมอยากจะพูดคุยนานๆแต่ว่า ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับก็เป็นความตื้นตันใจนะครับที่ได้รับชื่นชมมาว่าร้าน เมืองไทยเราเนี่ยนะครับมีทุเรียนดีๆรอรับนักท่องเที่ยวก็ขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยกันแล้วกันนะครับ มีหลายท่านเหมือนกันที่ เชิญชวนไปนะครับก็ทั้งมีโอกาสได้ไปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ไป นะครับก็ปะปนกันไปถ้ามีเวลาก็ไปเจอกันนะครับขอให้ท่านขอบคุณที่เอ็นดูนะครับขอบคุณที่รักนะครับหากผมทำอะไรก็แล้วแต่ที่ผิดพลาดประการใดทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับความเสียหายผมเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจตัวเราเองนะครับว่าผมจะไม่ทำผิดโดยเด็ดขาดแต่ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัย ติได้เตือนได้ครับพร้อมนำมาปรับปรุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมจะนำพวกท่านไปดูสินค้า ดีๆราคาส่งผลไม้ตามฤดูกาลทุกพื้นที่หากมีโอกาสและมีเวลานะครับ หรือมีสถานที่ใดนะครับที่อยากจะรู้อยากจะดูแต่ว่าไม่มีเวลาไปคอมเมนต์มานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหาเวลานะครับเดินทางไปดูให้ นะครับอย่างล่าสุดผมก็ไปที่จันทบุรีไประยองนะครับก็ไปเห็นพ่อแม่พี่น้องกันนะครับช่วงนี้ก็ทุเรียนภาคใต้นะครับก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเราที่อยู่ทางภาคใต้ให้ค้าขายร่ำรวยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับขอบคุณร้านทุเรียนบ้านเซน บ้านเซนทุเรียนนะครับพัทยาใต้นะครับผมจังหวัดชลบุรีขอบคุณเฮียเซนขอบคุณซอแพนแล้วก็ทีมงานของเฮียนะครับมีโอกาสเจอกันใหม่นะครับขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนวันนี้ผม yutthapong Chanal ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ